นะครับมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับเรื่องของลุงเก็บของเก่าเลยพี่ถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องประสบการณ์ของใคร
ของหนูค่ะ
ของเตยโดยตรง
ค่ะ
นะครับ
โดยตรงค่ะ
นานหรือยังครับเรื่องนี้
ถ้าเจอล่าสุดก็เดือนมกราที่ผ่านมาค่ะ
ใช้คำว่าเจอล่าสุด
ค่ะ
เฮ้ยน่าสนใจ <laughs> มาว่าถึงเรื่องนี้ครับน้องเตยเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงครับ
ค่ะก็คือ เท้าความก่อนนะคะพี่เรื่องนี้อาจจะไม่ยาวนะพี่จะสั้นนิดนึงแต่ก็คือ
ไม่เป็นไร
ค่ะ
อืม
ก็คือลุงคนเนี้ยเขาเก็บของเก่าใช่ไหมคะก็คือหนูเจอเขาตั้งแต่หนูอยู่มหาลัยปีหนึ่งแต่ก็ที่หมู่บ้านเนี่ยแหละที่หนูอยู่มานานแล้ว
ครับ อืม
ก็เขาจะชอบมาเก็บ ของเก่าประมาณตีสี่ตีห้าค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วคือแม่เนี่ย จะชอบแบบว่า คือเห็นใจเขาอะค่ะเพราะว่าเขาแบบขยันและประเด็นคือเขามีลูกสาวสองคน
อืม
แล้วคือเหมือนกับว่าลูกสาวคนโตเขาเนี่ยก็ไม่เรียนหนังสือ
ครับ
เพราะว่าคุณลุงนี่เหมือนกับว่าเขาเก็บของเก่าหาเลี้ยงลูกสองคนนะคะ
อืม
เพราะว่าเมียเขาก็ตาย
อืม
แล้วคือคราวนี้ เดี๋ยวจะบอกว่าคุณลุงเนี่ยเขาจะเป็นคนไม่สูงมากนะคะสูงประมาณ160
ครับ
ตัวเขาจะเล็กแล้วเขาก็ผิวจะสองสี
อืม
หน้าเขาจะตอบๆหน่อย ค่ะแล้วคือเขาเป็นคนที่ขยันมากแล้วแม่หนูก็ชอบเก็บขวดอะค่ะ
อืม
คอยเก็บให้เขาเวลาบางทีออกไว้หน้าบ้านเนี่ยบางทีตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ยเขาเข็นรถมาอย่างเงี้ยเขาก็จะเก็บ
อ่า ครับ
ขวดตลอดนี้ใช่ไหมคะ
อืม
จนมา เนี่ยค่ะหนูอยู่ปีสี่นี่แหละเริ่มมาเจอเขาบ่อยเพราะว่าหนูจะมีสอบละคร
อืม
บางทีเช้ามืดอย่างเงี้ยหนูจะออกไปใส่บาตรจะเจอเขาละ
ครับ
บางทีเขาก็ยกมือไหว้หนูนะหนูว่าโอเคลุงสวัสดีค่ะอะไรเงี้ยเขาก็บอกมีบางทีเขาก็ถามอะค่ะแบบว่าวันนี้มีขวดไหมวันนี้มีเสื้อผ้าไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยบอกเสื้อผ้าอะไรพอเริ่มรู้ว่าอ๋อบ้านเขาแบบไม่มีเสื้อผ้าใส่หนูก็เลย
อืม อืม
เริ่ม เอาเสื้อผ้าให้เขามันก็เลยกลายเป็นแบบ
ครับ
กลายเป็นเริ่มสนิทกันนะคะพี่แจ๊ค
อืมอืมอืม
เริ่มคุ้นเคยกับลุงเขาละ
ครับ
จนมา มี <coughs> อยู่ช่วงหนึ่งแม่บอกว่าเนี่ยลุงเนี่ยหายไป
อืม
เราก็เลย สงสัยเขาไม่สบายหรือเปล่าเพราะว่าปกติแล้วหลังๆมาเนี่ยเวลาเขามาเนี่ยแม่จะเริ่ม เอาข้าวหรือกับข้าวเนี่ยแขวนไว้ตรงต้นไม้หน้าบ้านเผื่อเวลาเช้ามืดเขามาเนี่ยเขาได้กินข้าวบ้านเราก็ได้อิ่มท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราเห็นใจเขา
ครับ อืมอืมอืม อืม
ฮัลโหลพี่ได้ยินหนูไหมคะ
ได้ยินชัดเจนค่ะ
ค่ะแล้วคือคราวนี้นะคะก็
อืม
มีอยู่อีกวันหนึ่งเราก็ขับรถ
อืม
หนูก็เจอเอ๊ะ ทำไมเด็กสองคนนี้ใส่เสื้อผ้าของเราแต่หนูไม่รู้ว่านั่นคือลูกสาวเขานะคะ
อ่าอ่า
ก็เลยไปบอกแม่ว่าแม่เนี่ยพอดีว่าเห็นน้องสองคนอ่ะเขามาเข็นของเก่าเนี่ยเขาใส่เสื้อผ้าของเธอด้วยนะแต่แม่ก็บอกว่าอ๋อน่าจะเป็นลูกสาวของลุงเขานั่นแหละ
ครับ อืม
แต่แม่ก็เลยบอกว่าแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นลุงเลยนะหนูก็เลยบอกว่าไม่เห็นเหมือนกันแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีโอกาสได้ไปถามลูกเขานะคะว่าลุงไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
จน <coughs> สิ้นปีนะคะพี่แจ๊ค
ครับ
หนูเนี่ย ก่อนหน้านี้คือเพิ่งซ้อมละครอะไรกันเสร็จ
อืม
คราวนี้ก็กลับบ้านถึงประมาณ4 ทุ่ม
ครับ
บ้านตรงซอยบ้านหนูเนี่ยมันจะเป็นทางสามแพร่งใช่ไหมคะอย่างที่เคยบอก
อืมอืม ครับ
แล้วมันก็จะมีลานจอดรถ หนูก็ไปจอดไอ้ตรงข้างหลังลานจอดรถเนี่ยมันจะเป็นสวนเหมือนท้องร่องอะค่ะ
อืมอืม
เป็นสวนมะพร้าว
ครับ
เราก็เอ๊ะใครอะเพราะว่าซอยบ้านหนูมันทะลุกับซอย7อีกซอยหนึ่งได้
อืม
ก็เลยใครอะทำไมมาเข็นรถของเก่าตอนนี้เพราะปกติไม่ค่อยเห็นนะคะ
ครับ
เราก็มองเขาก็มองแล้วพอเริ่มหนูเดินไปตรงมุมสามแพร่งมันจะมีไฟอยู่ดวงใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
เห็นหน้าพอดีก็เลยบอกอ้าวลุงสวัสดีค่ะ
ครับ
หนูก็รู้สึก แบบว่าดีใจนิดนึงอะไม่ได้เจอแกนานอะเลยถามว่าลุงไปไหนมาไม่เจอเลยเขาก็ไม่พูดอะไรนะพี่แจ๊คเขาก็บอกว่า
อืม
ลุงป่วยเขาพูดแค่นี้หนูบอกอ๋อป่วยเหรอเราเป็นยังไงล่ะก็คือถามไถ่ตามปกติ
อืมอืม
เขาก็บอกว่าไปก่อนนะคือไม่พูดนะเขาไม่ตอบนะแต่เขาก็บอกไปก่อนนะพี่แจ๊คเขาเดินผ่านหนูกลิ่นตัวเหม็นมาก
อืม ครับ เหม็นลักษณะแบบไหนเหม็นสาบ
เหม็น มันเหม็นแบบ เหม็นมันเหมือนหนูตายอะพี่
อ๋อเหม็นเน่า
ใช่เหม็นเหมือนหนูตายเลยแต่ว่าคือหนูมองเสื้อผ้าเขาเนี่ยเอ้ยเรา
อ๋อ อ๋อ
รู้สึกแบบเขาใส่เสื้อผ้าหนูไง
อ่า
หนูก็เลยบอกลุง เป็นไรปะเนี่ย
ครับ
เราเสื้อผ้าที่หนูให้ไปอ่ะยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมมีอีกนะเดี๋ยวหนูเอาให้
อืม อืม
เขาก็ไม่ตอบหนูนะหนูว่าเขาโกรธอะไรปะวะเพราะปกติลุงเขาจะยิ้มแย้มหรือแบบเวลาเจอเขาจะเป็นไงลูกเรียนเป็นไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ
เราก็เลยคิดว่าโอ้สงสัยเขาคงเครียดมั้งหรือเขาเหนื่อยอะไรเงี้ยก็เลยเดินเข้ามาบอกแม่เจอลุงแล้วนะ
อืม
แม่บอกว่าเจอเหรอแม่ยังไม่เจอบอกเนี่ยก็เจอเมื่อกี้เองแม่ก็แปลกใจว่าทำไมเขาถึงมาเดินตอน4 ทุ่ม 5 ทุ่มเพราะปกติเขามาตี 4
อืมอืม
ก็ผ่านไปเมื่อสิ้นปีมกรามาในพี่แจ๊คจุดพีคเลย
อืม
คือหนูเพิ่งกลับมาจากกัมพูชาใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วคือความรู้สึกตอนนั้นอะอยู่ดี ตื่นมาตอนประมาณตี 4เราจะลงมากินน้ำ
อืม อืม
หนูก็เลยลงไปแล้วคราวนี้เสียงรถเข็นอะ
อืม
ของลุงอะเขาจะมีเหมือนเสียงเหมือนป๊อกป๊อกคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวขี่แบบตามซอยอะ
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกรู้จักอืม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 
ใช่ใช่ หนูก็เลยเฮ้ยลุงนี่ว่ะ
อืม
ข้างบ้านมันมีถุงขวดอยู่ให้ลุงเลยดีกว่าหนูก็เดินออกไป
อืม ครับ
กับลุงลุงลุงปะเนี่ยอ่ะเขาก็จอดนะยิ้มนะ
อืม
บอกอ่ะลุงเนี่ยแม่เขาเก็บขวดให้เนี่ย เนี่ยลุงเอาไปสิเนี่ยเอาไปเลย
ครับ
จะได้ไม่ต้องรอแม่หนูตื่นมาพอดีอะไรเงี้ยเขาแบบ
อืม
ทำไมตื่นเช้าจังหนูบอกไม่เช้านะนี่เพิ่งเช้ามืดเอง
อืม
เอ๊ะเลย หิวน้ำ
ครับ
เขาก็เลยบอกว่า มีเสื้อผ้าอะไรให้ลุงไหมหนูบอกอ๋อมีลุงจะเอาแบบไหนล่ะจะให้ลูกสาวใช่ไหม
อืม ครับ
พอหนูจะเดินหันหลังอ่ะก็คือกะจะขึ้นไปหยิบเสื้อผ้าให้เขาแล้วกะจะเอาน้ำให้เขาด้วย
อ่า
เขาพูดหนูอ่ะมีเป็นชุดสีขาวไหมชุดบวชอ่ะ หนูก็เลยหันมาชุดบวชเป็นยังไง
ชุด อืม อืม
คราวนี้เขาก็เลยบอกว่า ลุงอยากได้ชุดขาวเป็นชุดบวชหนึ่งชุด
อ่า อ่า
หนูก็ถามว่า เอาไปทำไมอะลุงลุงจะบวชเหรอ
อืม
ถ้าเกิดลุงจะบวชลุงจะบวชที่ไหนอะคือหนูงงไงพี่แจ๊คอยู่ดีเขามาขอแบบนี้หนูก็เลยอยากจะรู้ว่าทำไมถึงขอแบบนั้นเขาเลยบอกว่า
อ่า ครับ
ได้ไหมตอบลุงได้ไหมหรือถ้าเกิดได้ลุงขออีกนิดนึงได้ไหมหนูก็เลยถามอ่ะลุงจะขออะไร
อืม
เขาก็บอกว่าลุงขอผ้าไตรอีกหนึ่งผืน
อืม
แล้วก็ผ้าอาบน้ำฝนอีกหนึ่งผืน
อืม
หนูก็เลย ลุงเอาไปทำอะไรอยากทำบุญเหรอหนูก็บอกอยากทำบุญเหรอ
อืม อืม
อยากใส่บาตรใช่ไหมเอาไหมล่ะเดี๋ยวหนูซื้อของให้เดี๋ยวพรุ่งนี้ตี 4ถ้าลุงมาอีกอ่ะเดี๋ยวหนูเอาของให้ลุงแล้วเดี๋ยวลุงไปทำบุญก็ได้หลังหมู่บ้านนั้นมีวัดอีกวัดหนึ่ง
ครับ
ที่ปฏิบัติธรรม เขาก็บอกว่า ไม่เป็นไรหนูนั่นแหละ ทำให้ลุงก็ได้ซื้อให้ลุงคือเขาพูดแบบกำกวมอ่ะพี่แจ๊คหนูก็งงหนูก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันลุงเดี๋ยวหนูซื้อให้ตี
อืม ครับ
4ตี 5พรุ่งนี้ลุงมาเอาละกัน
อ่า
หนูก็นัดเขาแบบนี้นะ
ครับ
กลิ่นเหม็นเหมือนกันนะพี่แจ๊คกลิ่นเหมือนเดิมหนูก็ถามลุง
อืม
ลุงเป็นอะไรป่ะเนี่ยทำไมเดี๋ยวนี้กลิ่นตัวแรงยังอาบน้ำป่ะเนี่ยเราก็บอกด้วยความแบบเป็นห่วงค่ะ
อืม อืม
หนูเห็นแค่ซีกเดียวพอเขาเห็นมาพอหนูเห็นเขาเต็มๆอ่ะพี่แจ๊คตรงคอเขาอ่ะ
อืม อืม
มันเป็นอะไรไม่รู้แฉะๆหนูก็คือกลางคืนอ่ะเนอะแล้วไฟมันสลัวหน้าบ้านหนูก็เปิดไฟมันยังไม่สว่างอ่ะ
อืม ครับ ครับ
มันเหมือนเรามองอ่ะมันดูเหมือนเป็นเหงื่อพี่แจ๊คเพราะว่าเขาใส่เสื้อสีเข้ม
อ่าอ่า
หนูไม่กล้าตัดสินใจว่านั่นมันคือน้ำอะไร
ครับ
แต่กลิ่นตัวเหม็นมากจนเขาบอกว่าลุงไปแล้วนะถึงเวลาแล้วเดี๋ยวลุงไปแล้ว
อืม ครับ
หนูก็อ่ะลุงโอเคพอมาอีกวันหนึ่ง <coughs> หนูไม่ตื่นแล้วหนูก็ยังไม่ได้ซื้อผ้าไตรอย่างที่เขาบอก
อืม
เช้ามาแม่บอกว่า เนี่ย แม่เจอลูกสาวลุง
อ่า
เขาบอกว่าเมื่อคืนน่ะลุงมาแต่หนูไม่รู้แม่หนูพูดยังไงนะเมื่อคืนน่ะลุงมา
อ่า อ่า อ่า
ลูกสาวเขาบอกว่าป้าป้า ชุดขาวบวชกับผ้าไตรแล้วก็ผ้าอาบน้ำฝนนี่มันชุดเท่าไหร่หรอ
อืม
หนูจะซื้อให้พ่อ
ครับ
หนูก็เลยบอกแต่หนูยังไม่ได้ทันฟังแม่จนจบนะพี่แจ๊คด้วยความที่หนูเป็นเด็กที่แบบ
อ่า
ใจร้อนอ่ะหนูเลยพูดตัดบทว่าอ๋อเมื่อคืนเช้ามืดอ่ะหนูเอาของเอาขวดให้ลุงไปแล้วเลยหนูจะซื้อให้ลุงเหมือนกันลุงเขามาบอกเหมือนกัน
อ่า อ่า อ่า
แม่หนูก็ยังไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่า
จนหนูบอกว่าเดี๋ยวหนูจะซื้อให้ลุงเองแม่ก็บอกว่าอ้าวยังไงก็ ถ้าเจอลุงก็บอกแกด้วยละกันบอกลูกสาวแกด้วยละกันแกไม่ต้องเสียตังค์ถือว่าเราก็ช่วยเขาทำบุญด้วย
อืม ครับ
พี่แจ๊คพอตกกลางวันอ่ะหนูขับ จะไปมอใช่ไหมคะหนูต้องออกหลังหมู่บ้านอ่ะ
อืม
หนูก็เลี้ยวหลังหมู่บ้านหนูจะเป็นสามแยกเหมือนกันก็เลี้ยวซ้าย
อืม
หลังหมู่บ้านหนูนี่คือจะเป็นสวนท้องร่อง ต้นมะพร้าวหมดเลย
อืมอืม
จนเราเลยวัดไปหน่อยซ้ายมือเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนสวนต้นกล้วยอะค่ะ
อืมอืม
ทึบๆหน่อยแล้วก็ทำไมคนมันมุงเยอะจังแล้วรถมันติด
อืม
ระหว่างรถมันติดด้วยความที่หนูก็ คือมันละแวกบ้านนะคะแล้วเราก็ดันเจอป้าที่เขาขายน้ำ
ครับ
อยู่แถวซอยบ้านเราขายพวกไส้กรอกอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยลงไปถามป้าสวัสดีค่ะมีอะไรหรอเขาบอกว่าเนี่ยรถติดมากเลยหนูก็จะไปมอเหมือนกันเขาบอกว่าเนี่ยไม่รู้ว่ามีคนตายอยู่ในป่าเนี่ย
อืม
อืดมาเป็นเดือนแล้วมั้ง
อืม
หนูก็เลยเดินไปพี่แจ็คเชื่อไหมว่า
อืม
หนูอยู่ไกลนะ
อืม
แต่กลิ่นที่หนูได้กลิ่นอ่ะมันเป็นกลิ่นที่หนูคุ้นเคยมากเลยกลิ่นเหมือนหนูตายเนี่ย
อืม อืม
แล้วพอเอาศพขึ้นมาเนี่ยคือสภาพมันเละแล้วค่ะแต่มันเห็นแค่แบบว่าชิ้นเสื้อผ้า
อืม อืม
คือเสื้อเนี่ย ลายการ์ตูน
ครับ
กระต่าย
อ่า
สีชมพู
อ่า
เสื้อหนูเลยอะ
ครับ
แล้วก็เป็นกางเกงขาก๊วยกางเกงที่หนูนอน
อ่า
หนูก็เลยมองว่า เฮ้ยนั่นใครทำไมชุดเหมือนเราเลยวะ
อ่า
จนมีที่วินมอไซค์อะค่ะเขาอยู่ท้ายซอยเขาบอกว่าลุงไงลุงเก็บของเก่าที่แกมีลูกสาวสองคนน่ะ
ครับ อ่า
ตายแล้ว หนูก็เลยฮะ
อ่า
ตายเมื่อไหร่ โดนปาดคอเนี่ย เหมือนโดนอะไรของแข็งมือทุบหัวเนี่ยหัวเละเลยกะโหลกร้าวเลย
โอ้ยตายแล้ว
แล้วก็เหมือนศพตายประมาณแบบ เป็นอาทิตย์แล้วอะพี่
อ่าอ่าอ่า
จนเปื่อยจนเน่าแล้วอะแล้วหนูช็อกมากเลยหนูเฮ้ยเมื่อวันซืนก็เพิ่งเจอไม่ใช่เหรอวะ
ครับ อืม
แล้วแสดงว่าที่เราเจอคือไม่ใช่คนแล้วเนี่ยน่าจะเป็นผีอะ
อืม
หนูก็คือทุกคนแบบ ทำไมเป็นอะไรออนเปล่าค่ะเลยหนูขอไปมอก่อนละกัน
อ่า
แต่วันนั้นหนูก็ไปหนูคิดนะพี่แจ๊คตั้งแต่ขึ้นรถอะ กลิ่นติดจมูกมาตลอด
ครับ
พอหนูปิดประตูขึ้นรถเสร็จปุ๊บ เสียงเหมือนคนเคาะประตูอะค่ะเคาะกระจกอะ
อืม
แล้วบอกว่า ขอผ้าไตรหน่อย
อืม
ชุดขาวด้วย
อือหือ
ผ้าอาบน้ำฝนด้วย
อือหือ
หนูก็เปิดเพลงเลยคือหนูมั่นใจว่าเสียงแรกที่หนูได้ยินอะใช่แน่ๆแล้วหนูก็พูดในใจตัวเองอะค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ว่า เดี๋ยวไปเรียนก่อนหนูกลับมายังไงอย่ามาให้หนูตกใจนะ
อืม อืม
ยังไงคือในฝัน อย่ามาแบบนี้
อืม
พี่แจ๊คเพราะหนูแค่พูดบอกในจิตนะ
อืม
แต่เสียงที่หนูได้ยินในหูอะเขาพูดมาว่าได้ ลุงไม่ให้หนูกลัวหรอก
โอ้ยน่ากลัวว่ะขนลุกอ๋อ อ๋อ
หนูก็เลยขับรถไปมอแล้วพี่แจ๊คจนกลับมาหนูก็กลัวนะหนูเลยบอกที่บ้านว่าแม่
อ่า ครับ
ลุงตายแล้วแม่เชื่อไหม
อ่า
แม่หนูก็ยังไม่เชื่อนะพี่แจ๊ค
ครับ
จนแม่บอกว่า จะตายได้ยังไงก็เมื่อตอน5 โมง 6 โมงเขายังเข็นรถมาอยู่เลย
อุ้ยแม่ก็เจอเหรอ
พอแม่หนูบอกว่า
เออ
ลุงอะเข็นมา
เออ
แล้วแม่บอกว่าอ้าวขวดไม่มีแล้วนะ
อ่า
ลุงบอกไม่ได้มาเอาขวด มาบอกหนูเตยอะว่าจะเอาชุดบวชชุดขาว1
อ่า
ชุดกับผ้าไตร1 ผืนแล้วก็ผ้าอาบน้ำฝนอีก1 ผืน
เออน่ากลัวจังเลยอ่ะเออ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 
แล้วแม่หนูก็เลยบอกอ๋อเดี๋ยวรอน้องเตยกลับมาก่อนเขาบอกว่าแล้วแม่ก็เลยบอกว่าหรือจะเอาเลยไหมหรือจะเอาเงินไปเดี๋ยวให้แล้วเขาก็พูดกับแม่มาว่า
อ่า อ่า
ไม่พอน้องเตยเป็นคนบอกเดี๋ยวให้น้องเตยให้ละกันไม่อยากรบกวนเจ๊เขาเรียกแม่หนูว่าเจ๊ค่ะ
อ่า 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 อ่าอ่า
หนูก็เลยบอกแม่ ลุงตายแล้ว
อืม
คือหนูพูดด้วยความที่หนูก็ตกใจอะแล้วแม่บอกพูดอะไรไปแช่งลุงเขาทำไมแม่หนูเขาไม่เชื่อไงคะ
อืม อืมอืม
หนูก็เลยก็ได้ถ้าแม่ไม่เชื่อนะตอนเช้าแม่ไปตลาดแม่ถามคนในซอยในหมู่บ้านเลยว่าลุงเก็บของเก่าอะ
อืม
ที่มีลูกสาว2 คนนะเขาตายหรือยัง
อืม
แม่บอกเออเดี๋ยวถามเองอะมาแช่งแบบนี้แม่ไม่ได้นะเตยอย่ามาแช่งนี้หนูก็แม่ไม่เชื่อคือไม่เชื่อ
อืม ครับ
ขึ้นมาบนห้องเสร็จปุ๊บพี่แจ๊คหนูก็นอน มันเหมือนมันเป็นนาฬิกาปลุกตัวเองอยู่ดีตี 4ตื่นเนี่ย
ครับ
แต่ตื่นคราวเนี้ยมันเป็นกายเหมือนเสียงป๊อกป๊อกอะ
อ่า
มันฝังอยู่ในหูหนูอะ
อ่า
แล้วมันต้องมีความรู้สึกว่า หนูบอกตัวเองอย่าลงนะอย่าลงรู้แล้วเดี๋ยวทำบุญไปให้
อ่าอ่า อ่า
หนูรู้แล้ว แล้วอีกใจเนี่ยหนูก็ ลงก็ได้วะ
อ่า
ลงไปอ่ะพี่แจ๊คแค่ลงบันไดไปอ่ะหนูเปิดไฟหน้าบ้านแต่หนูยังไม่เปิดประตูนะ
อืม
เงาเขาอะสะท้อนเข้ามาในผ้าม่านอะเขายืนรอหนูนะเอามือไขว้หลัง
อืม ครับ
หนูก็ใจสู้นะเพราะด้วยความที่ว่า
อืม
หนูเองกับพี่สาวหนูก็คืออย่างที่หนูบอกว่าหนูเห็นพวกนี้ก็คือมันก็เป็นเรื่อง ปกติสำหรับหนูแต่หนูก็กลัวใช่ปะ
อืม
หนูก็เลยเปิดประตูไปพี่แจ๊ค ผีอะคำว่าผีจริงๆอะ หน้ามันก็เละเนาะ
อืม
คือกะโหลกเขาก็บุก
อืม
ข้างขวา
อืม
แล้วตาอีกข้างอะพี่เขาหายไปคือตามันโบอะ
อืม
แล้วคอเขาเวอะเวอะหมดเลยนะพี่แล้วกลิ่นอะพอหนูเปิดประตูอะ
อืม
คือเขาเข้าบ้านหนูไม่ได้ใช่ไหม
อืม
กลิ่นเหม็นอะมันขึ้นจมูกเลยแล้วเขาก็พูดแบบปากเขาไม่ขยับนะพี่แต่เสียงอะมันกดประสาทหนูมากเลยว่า
อืม
ขอชุดบวช1 ชุดผ้าไตรอีก1
อืม
ผืน
อืม
ผ้าอาบน้ำฝนอีกหนึ่งชุด
ครับ
หนูก็บอกว่าหนูรู้หนูให้เขาบอกว่า เมื่อไหร่ แล้วเมื่อไหร่แล้วเสียงเขาเริ่มแข็งขึ้นนะ
อืมอืม
พี่แจ๊ค หนูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหนูให้แล้วหนูก็ปิดประตูพอหนูปิดประตูเสร็จปุ๊บพี่เสียงเขายิ่งดังขึ้นนะ
อืม
ขอชุดขาว1 ชุดผ้าไตร1 ผืนชุดอาบน้ำฝน1 ผืน
อืม
เอาให้กู
อืม
หนูก็เฮ้ยมันเริ่มไม่ใช่แล้วอ่ะหนูเริ่มกลัวแล้วแต่ว่าอยู่ดีก็เลยขึ้นไปหาพ่อค่ะ
อืม ครับ
เคาะประตูเลยพ่อก็ไม่ยินอะไรก็ไม่ยินก็เลยเข้ามาที่ห้องนอนต่อคือเราก็พยายามสวดมนต์นะอิติปิโสแล้วกันก็ไม่ได้นะพี่จนหนู ในใจอ่ะลุง เรามีความสัมพันธ์ที่เคยรู้จักกันนะแต่เราไม่ใช่ญาติกัน
อืม อืม
ถ้าลุงเสียชีวิตไปแล้ว คือลุงก็ตายโหงอ่ะ
ครับ
แต่เดี๋ยวหนูว่ายังไงหนูจะทำบุญให้ลุงอยู่แล้วแต่หนูไม่รู้ว่าหนูไปทำอะไรให้ลุงนะ
อืม ครับ
รู้ว่าลุงอยากได้บุญอ่ะแต่หนูจะทำไปให้
อืม
พี่แจ๊คกลายเป็นเสียงผู้ชายร้องไห้อะค่ะ
อืมอืม
แล้วเขาก็บอกว่า เขาห่วงลูก
อืม
ห่วงลูกสาวสองคน
ครับ
จนมาพอหนูก็นอนไม่หลับไปนะจนมาตอนเช้าอ่ะหนูไปใส่บาต
อืม
รที่หลวงพ่อที่อยู่หลังหมู่บ้านนะคะ
ครับ
พอหนูใส่บาตรเสร็จอะพี่แจ๊คหนูระหว่างที่หนูก้มใช่ปะข้างๆหนูอะ
อืม
กลิ่นอะกลิ่นเหมือนเดิมเลยหนูตายอะแต่พอหนูเลือบไปมองอะ
อืมอืม
เท้าดำปีเลยนะพี่แล้วผิวคือลุงอะลุงแน่ๆเพราะว่าผิวเขาแบบ
อืม
มันดำมันกร้านอะจากคนที่ถ้าเป็นคนผิวสองสีใช่ไหมแต่เนี่ยคือแบบเขาเป็นวิญญาณแล้วอะ
ครับ อืม
ที่เขานั่งพนมมืออยู่อย่างนั้นอะ แล้วจนพอหลวงพ่อให้พรเสร็จอะหลวงพ่อก็พูดตบท้ายมาคำนึงว่า
อืม
เขาให้แล้วนะ
อืม
อย่าไปเบียดเบียนเขาเลย
ครับ
แล้วเขาก็มองหน้าหนูโยมไม่ต้องไปกลัวหรอกเขาได้แล้ว
อืมอืม
แล้วพอหนูเงยหน้าพี่แจ๊คเขาเดินตามหลวงพ่อ
อืม
แล้วเขาก็หันมายิ้ม คือยิ้มปากฉีกเลย
อืม
นั่นแหละแล้วคือก็เขาก็เดินไปเลยแล้วพอหนูตกใจอ่ะพอเห็นแบบนั้นอ่ะแล้วหนูก็เลยหันไปมองพี่คนที่เขาขายกับข้าวที่ใส่บาตรนะคะ
อืม
ไม่ใช่หนูเห็นคนเดียวนะพี่เขาก็เห็น
อืม อืม อืม
คือหนูพี่เห็นใช่ไหม พี่เห็น เขาก็มาหนูถามเขามาไงพี่บอก เมื่อวันพระอาทิตย์ที่แล้วเขาก็มาเขามาเคาะทุกบ้านเลย
อืม อืม
บ้านคนที่เคยแบบให้ของกินเขาให้ของใช้เขาอะพี่
ครับ
เขาบอกว่าเขามาเคาะที่บ้านแล้วก็บอกว่าขอชุดขาวหนึ่งชุดผ้าไตรหนึ่งผืนแล้วก็ผ้าอาบน้ำฝนหนึ่งผืน
อืม อืม
แล้วหนูก็เลยถามว่าแล้วจริงๆแล้วลุงเขาโดนอะไรเขาบอกว่า
อืม
ลุงเขาโดนจี้อ่ะพี่แจ๊ค
อืม
ระหว่างที่เขาจะเข็นรถเข็นมาเก็บของเก่านั่นแหละเขาโดนเด็กวัยรุ่นอ่ะ
ครับ อืม
แถวซอยไหนไม่รู้อะน่าจะเมายาเขาบอกว่าโดนจี้
อ่า
แล้วก็โดนปาดคอคือโดนทุบหัวฆ่าตายแล้วก็ไปหมกอยู่ที่สวน
อ่า โอ้โห
หลังหมู่บ้านหนูอะค่ะ
โอ้โห
ก็คือ4 วันวันที่5ถึงไปเจอศพ
อ่าอ่า
แล้วคือก่อนหน้านี้ไปถามลูกสาวเขาลูกสาวบอกว่าพ่อเคยบอกว่า ถ้าเกิดตัวเองอะ เลี้ยงชีพกับลูกไม่ได้อะก็คืออยากจะตัดจากโลกทางเนี้ยไปทางธรรมอยากจะบวชอะค่ะ
อืมอืม
ก็เหมือนกับว่าเขาเหมือนมาขอผ้าไตรกับผ้าน้ำฝนเหมือนกับว่าเขาอยากไปบวช
ครับโอ้มาขอทุกบ้านเลยเออเออ
เนี่ยพี่ก็ที่หนูเจอแล้วจนพอสุดท้ายแม่หนูก็รู้ว่าเขาตายก็คือแม่หนู
ฮะ อ่า
ตั้งแต่นั้นแม่หนูก็คือ ไม่ยุ่งกับคนเก็บของเก่าเลย
อ่าเดี๋ยวนะมันมีอยู่ตอนหนึ่งตอนที่ลูกสาวของลุง มาขอเหมือนกันแล้วลูกสาวลุงรู้ได้ไง
ค่ะ อ๋ออ๋อใช่หนูลืมช็อตนี้ไปคือ
อ่า
พี่คนที่ขายกับข้าวที่ใส่บาตรอะค่ะ
ครับ
เขาพอดีว่าเขาถามน้องสองคนคือคนโตเนี่ยตอนเนี้ยเขาเรียนอยู่กศน
อืม อืม
เขาก็บอกว่าก่อนที่พ่อจะเสียเนี่ยพ่อเคยบอกว่า
ครับ
อยากไปทำบุญ
อ่า
เนี่ยพอดีว่า มีเขาเรียกบ้านหนูว่าบ้าน เจ๊อะค่ะเขาบอกว่าบ้านเจ๊เดี๋ยวเขาจะเอา
อืม
พวก ของอะไรมาทำบุญกันอะไรอย่างนี้
อืม
ก่อนที่เขาจะมาขอหนูอีกนะพี่แจ๊ค
ครับ
ก่อนที่เขาจะมาขอชุดขาวผ้าไตรผ้าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเนี่ยอยากไปทำบุญ
อ่า ครับ
เดี๋ยวว่าจะไปขอบ้านเจ๊อะเขาน่าจะให้เพราะว่าบ้านเจ๊เขาสายบุญอยู่แล้ว
อืม
ลูกสาวบอกอย่างนี้
ครับ
หนูก็ไม่รู้ว่า พ่อจะมาขอที่บ้านของเจ๊เขามาบอกคนที่ขายกับข้าวอะค่ะหนูก็บอกอ๋อน้องเขาก็มาขอเหมือนกันเขามาบอกเหมือนกันว่าเขาบอกกับแม่หนูนะ
อ่า อ่า อ่า
ว่าเนี่ยอยากได้ชุดขาวหนึ่งชุดกับผ้าไตรหนึ่งผืนแล้วผ้าอาบน้ำฝน
อ่า ซึ่งมันตรงมากเลย <laughs> เออเออเออ
ใช่ค่ะ แล้วคือน้องเขาเลยบอกว่า พ่อเพราะว่าพ่อเองอะเคยพูดอยู่แล้วว่าอยากไปทำบุญแล้วตัวเองอยากบวช
อืม อืม
ถ้าตัวเองแบบ ยังเก็บของเก่าอย่างเงี้ยเราเลี้ยงลูกไม่ได้เหมือนอารมณ์น้อยใจอะค่ะ
อืมอืม
เหมือนอยากตัดโล
ครับ
กแบบเนี้ยพวกกิเลสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หนีไปบวชเลย
ครับ
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไปบวช
ไม่ได้บวชใช่ไหมโอ้เข้าใจแล้ว
ใช่แล้วตัวเองก็ไม่มีเงินที่จะไปใส่บาตรคือเหมือนอยากจะไปใส่บาตรอยากจะพาลูกๆไปทำบุญเหมือนครอบครัวอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อคือตั้งใจจะทำอยู่แล้วแต่ไม่มีโอกาสเพราะโดนฆ่าซะก่อน
ใช่ค่ะ ใช่โดนฆ่าตายซะก่อน
แล้วคือไอ้คนทำจิตใจมันทำด้วยอะไรคนเก็บของเก่ามันก็ไม่เว้นนะ
นั่นดิพี่คือคนในซอยเขายังคิดอยู่ว่ามัน
เออ เออ
คือสันนิษฐานว่ายังไงมันต้องเป็นเด็กเด็กวัยรุ่นนะคะที่เมายาแถวหลังซอยเพราะว่ามันจะมีตรงรางรถไฟอะค่ะ
ครับ ครับ เออ
ช่วงนั้นจะเด็กเมายาเยอะ
คืออยากรู้ว่าโทษนะฮะคือคิดได้ยังไงคือมาจี้คนเก็บของเก่าเนี่ย <laughs>
ใช่พี่คือ
เขาไม่มีตังค์อยู่แล้วอ่ะเออ
หนูก็เลยคิดว่าหรือมันเป็นเพราะวิบากกรรมที่เป็นกรรมที่แกต้องเจอหรือเปล่า
เออเออ เออครับแค่คิดในแง่มุมนั้นก็ได้ ก็ใช่เหมือนกัน
ใช่แต่แบบ ถ้าเกิดอีกมุมหนึ่งคือมันก็โหดร้ายมากเลยนะคือจิตใจมันทำด้วยอะไรหนูก็ไม่รู้
อืม อืม อืมอืม นะฮะโอ้ต้องบอกว่าสังคมนะคือเหตุการณ์เนี่ยมัน
ใช่ แล้วพี่แคเชื่อไหมว่าทุกวันเนี้ย
อืม
เสียงป๊อกป๊อกก็ยังมีอยู่นะ
หรอ
ใช่
กลางคืนเนี่ยนะ
ใช่คนในซอยอะ
คือไม่ใช่รถขายบะหมี่แน่นอนอ่ะ
ไม่ใช่พี่ตี 4 ตี
เออ
5ไม่มีใครมาขายบะหมี่
ถูกต้อง
เพราะว่าลุง เลี้ยงเนี่ยค่ะ
อืมอืมอืม
ที่เขาทำการไฟฟ้า
ครับ
เขาก็เห็นกับตาแล้วเขาก็บอกว่าได้ยินเพราะว่าตอนเช้าบางทีเขาเข้ากะเช้ามืดอะค่ะ
อืมอืมอืม
ก็เห็นอยู่บางทีก็เห็นอยู่เนี่ยค่ะ
อืม
7-8 รอบ ค้นขยะมั่งค้นอะไรมั่งแล้วก็พอหันไปอีกทีก็หายไปแล้ว
อืม เออเออ
ค่ะ
และเตยเจอล่าสุดนี่คือเมื่อมกราที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมนี่คือเจอล่าสุดเลย
ใช่ค่ะ
มันก็ไม่นานนะเตยนะ
ไม่ค่ะพี่พอหลังจากเจอล่าสุดทำบุญให้เขาเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็
โอ้ ครับ
เสียงป๊อกป๊อกก็เรื่อยๆเลยค่ะ
ครับ นี่แหละอย่างที่บอกว่าอย่างที่เตยพูดก็น่ามีเหตุผลคือมันอาจจะเป็นเรื่องของวิบากกรรมเรื่องของกรรมเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเขากำลังจะ ไปบวช นะครับแต่ผลสุดท้ายเหมือนมีมารมาผจญเห็นไหม
ใช่ค่ะ
เหมือนมีมารมาผจญแล้วมาผจญแบบรุนแรงด้วยถึงขนาดฆ่าแกงกันเลย
ใช่ พี่แจ๊คว่าหนูขอ
โอ้
พูดอะไรอีกนิดนึงได้ไหม
สั้นๆนะอืม
คือวันเนี้ยคือหนูไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเล่าเลยนะแต่
อืม
คิดไปเฉยๆแล้วก็คือในความรู้สึกอยู่ดีแบบนึกถึงแกขึ้นมาซะงั้น
อืม ครับ อ่า
ก่อนเข้าบ้านก็เลยพูดว่าลุง หนูขอเล่าเรื่องลุงได้ไหมเพราะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้วันหยุดอยู่แล้วเดี๋ยวกาจะไปทำบุญให้
อ่า อ่า
ขอเล่านะอย่างน้อยก็ได้แชร์ประสบการณ์เป็นอุทาหรณ์ให้คนอื่นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับครับ
ก็คือ ความรู้สึกหนูว่าพี่หันไปกลิ่นเข้าจมูกเขายืนอยู่ตรงสามแพร่งพอดีเลย
กลิ่นเหมือนเดิมเหรอ
กลิ่นเหมือนเดิมเลยค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ยืนตรงสามแพร่ง
อ๋ออ๋อ
หนูก็เลยโอเค คือเรารู้แหละ
อ๋อ
ก็เลยแบบ เพิ่งมาพิมพ์หาที่บัตรตอนประมาณ 4 ทุ่มเองค่ะเพราะว่าหนูเพิ่งปิดร้านเข้ามาก็คือนั่นเลย
อ๋อ ครับ เออคือฟังเรื่องนี้นะน่าสงสารแกนะ น่าสงสารแกหนึ่งคือแกก็ลำบากอยู่แล้วนะครับยังมีลูกสาว
ใช่ค่ะ
ที่ต้องเลี้ยงดูอีก
2คนค่ะ
นะครับแล้วก็มาโดนไอ้อมนุษย์พวกเนี้ยไอ้ที่มันติดยาอะไรก็แล้วแต่เดาว่าคงตรงพวกติดยาแน่นอนนะ
ใช่
คือคนสติดีๆอ่ะผมว่าเขาไม่ทำหรอก
ใช่ค่ะ จริง
คือพวกนี้มันไม่มีสติ
จะไปทำทำไมคนเข็นของเก่า
คือพวกนี้มันขาดสติอยู่แล้วอ่ะ นะครับโอ้
ค่ะ
น่ากลัวแล้วก็ฟังแล้วก็สงสารคุณลุงด้วยก็ พยายามมันๆนะครับเมื่อไหร่ที่เตยว่างนะครับก็ทำบุญให้แกสักหน่อยใส่บาตรให้แก
ค่ะพี่
อุทิศส่วนกุศลกรวดน้ำให้แก
ค่ะ
ประมาณนี้นะฮะโอเคเตยยังไงขอบคุณมากๆครับเรื่องนี้น่ากลัวอีกแล้วเตย
ค่ะ
นะครับขอบคุณ
ขอบคุณหนูว่ามันไม่เท่าไหร่แต่ว่ามันแค่เป็นความรู้สึกแบบ
โอ้น่ากลัวนะฟังแล้วขนลุกอ่ะขนลุก
จุก ค่ะ
นะครับยังไง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเตยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ